สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้องชาวสถาบัน BE Management Coach ทุกท่านค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองห้าหกสี่ นี้นะคะ บีก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็สมความปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะคะ ท่านใดที่เดินทางในเส้นทางโค้ชมืออาชีพ ไอ ซี เอฟ ก็ขอให้ มุ่งมั่นและทำได้ตามความตั้งใจทุกอย่างนะคะ แล้วก็ในปีนี้เองเนี่ยทาง บี และสถาบัน BE Management Coach และพี่ๆเพื่อนๆโค้ชที่เป็นวิทยากรและโค้ชพี่เลี้ยงทุกท่าน ก็จะ นำสิ่งดีๆ สาระต่างๆ มาเพิ่มความรู้ให้กับทุกท่าน ให้เป็นโค้ชมืออาชีพได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็ยังจะสร้างสรรค์ชุมชน community เพื่อช่วยเหลือ support กันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ โปรดติดตามกิจกรรมดีๆจากสถาบันเรานะคะ ขอบคุณค่ะ